สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเต้อนออกกำลังกายแบบง่ายๆกันต่อวันนี้เน้นกระชับเอวนะคะพร้มอมแล้วมาดูไปด้วยกันเลยค่ะพร้มอมก่อนนะคะสี่สามสองเก้าแตเก้าแตกใ่แผง่าย it's สี่สามสองสเปคพาร